ได้ยินค่ะชัดแจ๋ว
โอเค มึนหัวมา
ใช่ค่ะใส่แล้วมันตาลายๆไม่ถอดก็ได้นะจริงๆอะ ถอดเลยค่ะ
ใช่
ใส่แล้วมันตาลายอะ
ถูก ใส่ไหม ไม่ต้องใส่หรอก โอ้พี่เป็นแล้ว
<laughs>
พร้อมชนเลย
อ่ะมาวันนี้พี่มอสค่ะเปิดตัวพรีเซนเตอ
พรีเซนเตอร์
ร์
ครับผม
ยังไงคะสำหรับผลิตภัณฑ์นี้
โอ้ก็ ห่างหายไปนานกันนะพรีเซนเตอร์ครับผม ก็ผมว่าพรีเซนเตอร์ตัวนี้ก็คือเป็นเกี่ยวกับอาหารนะครับก็ ถ้าถามว่าเคยรับพรีเซนเตอร์เกี่ยวกับอาหารมาไหมไม่เคยนะครับอันนี้น่าจะเป็นตัวแรกที่รับนะครับ
เออ ค่ะ
แล้วก็คอนเซปต์ของ Q Fresh ก็ เหมาะมากเลยคือเป็นด้วยรักและปลากระพงนะครับมันก็เลยสอดคล้องกันออกมาเป็นแบบ
ค่ะ
ออกมาเป็นมอสที่แบบนำเสนอ อาหารสดแช่แข็งของ Q Fresh
คิวเฟสปลากระพงของคิวเฟสมันพิเศษหรือว่ายังไงบ้างครับพี่หมอ
ครับ ก็จริงๆแล้วเนี่ยผู้บริหารเนี่ยเขาได้คุยกันนะครับเขาบอกว่าปกติแล้วเขาทำส่งออกเมืองนอกอย่างเดียวก็อยากให้ อาหารที่แบบ มีสดมีคุณภาพเนี่ย ถึงมือคนไทยบ้างผมบอกอุ้ยก็ดีเลยครับผมยินดีที่จะร่วมงานแล้วก็ จะนำเสนอสิ่งดีๆให้กับทุกท่านนะครับที่แบบ บางทีก็แบบปลาไม่สดหรืออะไรอย่างเงี้ยครับอันนี้คือสดจริงๆ
ค่ะ
แล้วพอได้ร่วมงานปุ๊บ
พอเราได้พอเราได้
ก็สนุกครับมีเพลงมีร้องเพลงใหม่มีท่าเต้นนะครับแล้วก็ วันนี้มาถึงวันนี้ก็คือเปิดตัวมีหนังโฆษณาด้วย
ได้นำเอาไปใช้ประกอบอาหารจริงๆแล้วด้วยใช่ไหมครับพี่หมอมีเอา
ค่ะ
โหได้คือผมก็สั่งทางออนไลน์
เออ
มาเลยครับสั่ง lobster สั่งปลากระพง สั่ง
ค่ะหูดอหูบอดไปแล้วค่ะแม่
lobster สั่ง ผมก็สั่ง lobster สั่งปลากระพง
ค่ะ
ซึ่ง อันนั้นเป็นแบบเวลาสมมติถ้าเราอยากจะคลุกเอง
อืม
นะครับเราก็สั่งปลากระพงมาที่เป็นสดๆแล้วอาจจะเอาไปนึ่ง
ค่ะ
นะครับแล้วก็อาจจะไปทำเป็น ย่างได้ โอ้
ค่ะ มันช็อตเนาะ
โห
มันช็อตเนาะพี่บอลเนาะ
โห โหอื้อเลย
เออ
โหเยอะเลยครับ คือนอกเหนือจากอาหารสดแช่แข็งแล้วเขายังมีอันนี้คือผมชอบมากเลยคือเป็นแบบอาหารพร้อมทาน
อ่า
ก็คือสั่งมาปุ๊บอุ่นแล้วก็ทานได้เลย
เวฟกินได้เลย
แล้วมันก็เหมาะกับครอบครัวที่รีบอะฮะ
ค่ะ
ส่วนใหญ่ตอนเย็นอาจจะยังไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ตอนเช้าเนี่ย
อ่า
อันนี้คือสำคัญเลยตอนเช้าเนี่ยไม่มีเวลา
ก่อนไปทำงาน
ค่ะ
แล้วลูกก็ต้องทาน
อืม
ใช่ไหมครับเราจะทำอะไรอ่ะ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปหรืออะไรอย่างเงี้ย
คอนเฟลกมันไม่ได้แล้วเนาะ
มันก็ต้องใช่ มันไม่ได้แล้วก็คือหรือขนมปังอะไรเงี้ยมันก็
ค่ะ
จะทุกวันมันก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยก็
อืม
ปลาตอนเช้าราดซอสเทริยากิอะไรเงี้ยมันก็
อา
ทำให้ลูกแบบ
สะดวกสบายขึ้น
แล้วเขากินกับข้าวแค่จบละ
พี่มอสฝากละกันช่องทางการซื้อขายครับสำหรับ
อ่าฮะ
Q Fresh ปลากระพง
อ๋อก็คือช่องทางการซื้อขายนะครับ Q-Fresh ปลา อาหารสดแช่แข็งนะครับก็คือตาม Modern Trade นะครับ
อ่า
โลตัสแมคโครนะครับ ถ้าเกิดว่าช่องทาง ออนไลน์นะครับหรือว่าที่จะสั่งแล้วให้มาส่งก็มีโห Grab Line Man หลายหลายอย่างเลยครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าจำไม่ได้นะครับก็คือเข้า Q-Fresh เลย
เออ
เป็นเว็บไซต์ของเขาเลย
เออ
พิมพ์ Q-Fresh ใน Google ปุ๊บเดี๋ยวมันก็ขึ้นมาแล้วเราก็สั่งกดสั่งจ่ายตังค์ปุ๊บ
ค่ะ ค่ะ
แป๊บเดียวมอไซค์ก็มาส่งละ
อา
น อกจากจะเป็นพรีเซนเตอร์วันนี้แล้วมีโชว์แล้วก็ได้พบปะกับแฟนคลับมันเป็นบรรยากาศที่แบบ
เออ
โอ้โหเมื่อกี้
ที่เราโอ้
โอ้โหนานมากเลยนะ
เออ
2 ปีอ่ะ
ครับ
2 ปีไม่ หลบอยู่ในถ้ำกันตลอดเลยนะครับก็ผ่านทั้งเป็นไม่เป็นอะไรผ่านหมดแล้วฮะก็วันนี้ก็ต้องขอบคุณแฟนคลับที่วันนี้มานะครับแล้วก็เป็นแฟนคลับที่มากัน
เออ
มองไปก็คือเหนียวแน่นใช่เหนียวแน่น
คุณหน้าคุณตาเรา เออ
นะครับแล้วเขาก็ วันนี้เขาก็มาร่วมกิจกรรมด้วยเป็นสมาชิกอะไรอย่างเงี้ยฮะก็ต้องขอบคุณ
พี่มอรู้สึกไงบ้างที่แฟนคลับเรายัง support จนถึงทุกวันนี้ทุกยุคทุกรุ่นมาตลอดเลยอ่ะ
ก็ถือว่าเป็นเขาเรียกซึ้งใจครับที่ทุกคนยังติดตามอยู่นะครับก็จริงๆผมก็อยู่วงการมา30กว่าปีแล้วนะ
เออๆ
ก็โอเคยังต้องขอบคุณนะครับที่ยังติดตามอยู่
ค่ะ อืม
นะครับก็ตอนนี้ก็ติดตามไปถึงลูกละ
แต่
เออ
เออ
TikTok อะไรครับ
เออสตงสเต็ปก็ไม่ธรรมดาเนาะเออ
ครับ ก็ยังยืนยันว่าผมโดนบังคับนะครับ <laughs> โดนลูก
ค่ะ อาแต่มันมีบางคลิปที่เรารู้สึกเราเต้นนำลูกเหมือนกันนะเออเออๆๆ
ดูเหมือนเต้นแรงกว่านะ <laughs> มีหลายคอมเมนต์เหมือนกันนะครับ
เออ
ก็จริงๆคือจริงๆแล้ว เขาบอกเลยว่าถ้า daddy ไม่เต้น TikTok กับเขาเขาจะไม่นอน
อา
เราก็ต้องเต้นครับแล้ว อีกอย่างหนึ่งคือสโหน่ก็ชอบอยู่แล้วเขามาทางเต้นสายเต้น
ค่ะ
โอเคไม่เป็นไร
จริงๆมัน take เดียวผ่านตลอดไหมคะเพราะพ่อจัดเต็มขนาดนั้น
บางทีก็เอา TikTok ท่ายากมาตลอดเลย
เออ
พ่อบอกเอาง่ายๆลูกไม่ต้องซ้อม
เออ
<laughs> เพราะว่าเขามีเวลา
เออ
<laughs> ก็เลยแบบว่าก็เลยดูจะเป็นแบบว่า TikTok ง่ายๆแต่ว่าสโหน่เขาอยากจะเป็นแบบ โอ้โห step เยอะอะ
เออๆๆ
เราก็ step เยอะหนูเต้นคนเดียวเนี่ยบอกยังไม่ยอมเต้นคนเดียว
อา
ยังแบบ
เออ
ยังเขินอยู่ยังไม่ยอมเต้นคนเดียว
เออๆ มี feel ชวนแบบคุณแม่มาร่วมด้วยไหมคะ
ไม่เคยมาคุณพ่อตลอด
เออๆเออทำไมแบบไม่มา
หรือเขา
แม่ไม่
ชวนคน
รู้ว่า
ยอมเต้น
อื่นมาบ้าง
คุณรู้ว่าคุณพ่อเต้นเก่งด้วยหรือเปล่าเลย
ก็คือตอนแรกเราไปชวนเขาให้เต้นแล้วเขาไม่เต้น
เออ อา
เราก็อยากจะแบบ เปิดแบบ TikTok บิว TikTok อะครับก็จะชวนลูกไม่ได้เขาไม่ยอมเต้น
อืม
ตอนหลังคือเขาไม่ชวนผม <laughs> เริ่มเหนื่อย
ซวยแล้วซวยแล้วไม่น่าชวนเลยเออๆๆอาคนอย่างพอทำคลิปไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยคนติดตามน้องมาในรูปแบบไหนบ้างคะ
เริ่มเหนื่อยใช่ โอ้โฮก็มีแบบบางทีมี ค่ายเพลงมาติดต่อนะ
เหรอ
ค่ายติดต่อมาแบบว่า อยากให้สโหน่ไปเป็นนักร้องอะไรอย่างเงี้ย
เหรอ
ผมก็แบบ โอ้โฮอันนี้ต้องถามแม่แล้วว่าแต่ว่าคืออายุเขาก็ยัง10ขวบอะครับก็ยัง
เออ อาๆๆ
ปล่อยไปก็ยัง สำหรับตอนนี้ยัง คงจะต้องควบคุมก่อน
อืม
นะครับ ถ้าเกิดว่า เขาเดินมาบอกเองเนี่ยอาจ
ค่ะ
จะเริ่มปล่อยอะไรอย่างเงี้ย
อา
ถ้าเขาอยากเองนะครับ
แต่ส่วนมากพวก idol อะไรอย่างเงี้ยก็จะมาในอายุพอๆประมาณนี้นะพี่มอส13 14ก็เริ่มแล้วนะ
อาใช่ก็แต่
เออ
ต้องถามเขาว่าเขาแบบอยากหรือเปล่านะครับถ้าเกิดคือเราไป
ค่ะ
force เขาก็อาจจะไม่ดีนะครับก็อาจจะให้เขาเดินมาบอกเองว่าเขาอยากหรืออะไรอย่างเงี้ยก็เราก็เป็นแค่แบบตัว support เฉย
จริงๆมีมาทาบทามบ้างไหมครับพี่มอสแบบว่าเข้ามาทางคุณพ่ออะไรอย่างเงี้ย
ๆมีครับมีก็แบบ อาจจะไปแบบ เข้าอยู่ในค่ายฝึกเหมือน
ศิลปิน
ศิลปินเกาหลีไปเลย
เหมือนลิซ่าอะไรเงี้ยก็ฝึกยาวไปเลยอย่างเงี้ยเราก็ คิดอยู่ว่าแบบ
เป็นค่ายที่ไทยใช่ไหมครับ
ค่ายที่ไทยครับค่ายที่ไทย
แต่
ก็เราก็คิดอยู่ว่าเอ๊ะยังไงดี
เอออันนี้ถ้าถึงวันนั้นจริงๆเริ่มการเรียนจะยังไงพี่มอส
ก็เนี่ยครับอันนี้ก็สำคัญเพราะว่า อย่างแรกคือก็ต้องผ่านด่านแม่เขาก่อนนะครับ
<chuckles>
ว่าเขาจะให้หรือเปล่า
เออ
ของสำหรับเรา ก็สบายๆ
อืม
ก็ ถ้าชอบเต้นก็เต้นอะไรเงี้ยชอบร้องก็ร้องอะไรเงี้ยหรือชอบอะไรยังไงก็อยากก็บอก Daddy แล้วกัน Daddy ตามใจ
ถ้าน้องต้องเดินในสายไอดอลหรือว่านักร้องจริงๆพี่มอสห่วงอะไรในตัวน้องบ้างคะถ้าต้องเริ่มตั้งแต่เด็กเลย
เออ
โอ้ถ้าเริ่มตั้งแต่เด็กเนี่ยก็ พอเริ่มแต่เด็กเนี่ยก็น่าเป็นห่วงเพราะว่าคือ ความคิดความอ่านก็ยังเป็นเด็กนะครับ แต่อีกมุมหนึ่งก็ มันก็ต้องเผชิญอะนะ มันคือเขาต้องเข้าไปอยู่ในสังคมให้ได้อะครับตรงนี้ก็ คงต้องดูกันไป ควบคู่กันไปอะ
อืม
คือถ้าเขาจะเข้าเราก็คอยดูห่างๆ
แต่แววก็ท่าทางได้อยู่เนาะเพราะเรื่องด้วยการเต้นด้วยหน้าตาเองอะไรอย่างเงี้ยก็น้องก็น่ารัก
ถ้าเห็นจากภาพหรือคลิปต่างๆก็ไม่ปฏิเสธว่าเขาชอบ
อา
นะเขาก็ชอบอะครับ
<chuckles>
<laughs> เขาก็ชอบ
เออ
เออ
เขาชอบ
คลิปหน้ามาหรือยังคะคลิปต่อไป
คลิปต่อไป <laughs> ซูม in zoom out ตลอดเลยโอ้
<laughs>
พ่อก็ปวดหัวมากเลย
แต่คุณว่าถ่ายอย่างเดียวไม่ได้ช่วยแต่งไม่ได้ช่วยอะไร
เออๆ
ไม่ได้ช่วยแต่ง
ใช่ไหมคะ
เออ
ตัดต่อไม่ได้ <laughs> เออ
ไม่ได้ตัดต่อ
เออๆอาพี่มอสล่าสุดเหมือนชวนกันไปเที่ยวสิงคโปร์ด้วยอันนี้เป็นทริปอะไรยังไงคะพี่มอส
ค่ะ
อ๋อก็ส่วนใหญ่ผมจะมี เป็นทริปที่สานสัมพันธ์พ่อลูก
ค่ะ
เป็น Daddy Daughter
อา
ครับผมก็จะสลับระหว่างสโหนกับสวรรค์ ก็คิวที่ผ่านมาไปสิงคโปร์ก็ พาสวรรค์ไปสองคน
อ๋อคือไปกันสองคนเลยเออๆ
ไปกันสองคนเลยแล้วก็เราก็ดูแล3 วันทั้งวันทั้งคืน
เออเป็นไงบ้างกับการไปอยู่กับลูกสาวเนาะมันอาจจะแบบไม่ได้แบบ
อะฮะ โอ้โฮ
คลิกกันขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ก็เหนื่อยครับคือกิจกรรม เด็กเล็กอะครับก็
ค่ะ
ต้องอ่านหนังสือ
เออ
นะครับแล้วก็ พาไปกินข้าวพาเข้านอนพาไปอาบน้ำพาไปเที่ยวเล่น
เออ
ต้องคุยกับเขาตลอดเวลาครับ
ค่ะ
บางทีเขา อย่างเรื่องอาหารถ้าไม่กินเราก็ต้อง
เออๆแต่ว่ามันก็ทำให้เรากับลูกแบบใกล้ชิดกันมากขึ้น
จิกตีหน่อย อันนี้ก็เป็นเหมือนกับ คือปกติลูกก็จะอยู่กับแม่ครับ
อืม
อันนี้ก็เราก็แบบทำไงถึงแบบ เขาจะมี moment ที่อยู่กับพ่อบ้างอะไรเงี้ย
อาอันนี้เป็นใครเป็นคนคิดขึ้นมา
นะครับ
project นี้สำหรับครอบครัวเรา
อันนี้คือเป็นเพื่อนรุ่นน้องเขาคิด
เออ
แล้วก็ เราก็ไปทริปรุ่นน้องมาแล้วเป็นแบบพ่อกับลูก
เออๆๆ
5 คนอะไรเงี้ยลูกสาว5
เออ
คนพ่อ5คน
อ๋อก็ไปจอยๆ
ก็ ใช่ก็จะมีปัญหาแบบ
<laughs>
พ่อบางคน มาทานข้าวอาหารเช้าไม่ทันเพราะ กำลังถักเปียเอลซ่าให้ลูกอยู่
อ้าวเหรอ
ก็
แล้วพี่มอสติดเรื่องอะไรบ้าง
อ๋อพี่ถักได้
<laughs>
<laughs> พี่ถักได้พี่ถักเปียได้แต่พ่อคนนั้นเขาถักไม่ได้ก็เลยแต่ลูกอยากให้ถักไง
อ้าวเหรอ
คือมันก็จะมี moment แบบเนี้ย
เออ เออๆ
น่ารักน่ารักดี
เออแต่เหมือนเราจะลำบากใจเรื่องการเล่นเครื่องเล่น
อ๋ออันนี้ว่าโอ้โห
<laughs>
อันนี้เล่นไม่ได้ปวดเวียนหัวป่ะ
กลัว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 ตั้งแต่หนุ่มๆเลย
คืออันนี้แบบ เราก็ จะไป50แล้วนะ
เออ
เพราะว่าเครื่องเล่นอะไรที่มันเวียนหัว
เออ
อันนี้ก็จะลำบากถ้าเขาโตอย่างสโหนเนี่ยจะ ผมจะไม่ได้ละ
อืม
ผมจะ วันก่อนไปดรีมเวิลด์ไปเล่นด้วยกันผมน้ำในหูไม่เท่ากันน่ะ
อุ๊ย
โหมึนอยู่ 2 อาทิตย์เนี่ย
เออเออเออ
ก็แล้วแม่ก็ไม่ขึ้นด้วย
เออเราก็ต้องทำ <laughs> เออลูกก็
แล้วจะใคร
เออ
อยากเล่น
แล้วก็ไม่ใช่เด็กๆแล้วด้วยแบบไม่ใช่วัยรุ่นด้วยแบบว่าเต็มที่
เออ ค่ะ
อ่ะพี่มอสขออนุญาตถามเรื่องดวงอะไรบ้างเหมือนเลขที่อะไรสตูดิโออะไรพี่มอสออกบ่อยๆเหมือนกันเลย
อ๋อสตูดิโอที่ทำอยู่ตอนนี้ก็
โชคดีเออ ใช่
อ๋อก็มีแบบ มีองค์เหมือนกันนะที่สตูดิโอคือเราไปซื้อบ้านเก่ามา
เออ
ครับแล้วก็บ้านเก่าแล้วก็เจ้าของบ้านเหมือนก็ให้โชคอะครับ ก็คือให้ เหมือนกับ เราไปซื้อเราก็ขอบอกว่า เออ ปู่ เนี่ยเดี๋ยวจะไปซื้อ
เออ
ลอตเตอรี่อะไรเงี้ยให้โชคหน่อยอะไรเงี้ย
เออ
ก็พูดแค่นี้แล้วเราก็นับ เราก็นับเหมือนแบบบ้านเลขที่
พร้อมแค่ไหนคะ
แล้วก็เป็นแบบบ้านเลขที่นี้อย่างเงี้ยปุ๊บเฮ้ย
โอ้โห
แล้วก็ซื้อมันก็ถูก
เอาละค่ะทุกท่านคะนับจากวินาที
เราก็คิดว่าน่าจะถูกครั้งเดียวแต่อีกปีหนึ่ง
มอบความสุข ความสนุก
วันเวลาแบบ
เสียงเพลงเพราะ
งวดเดียวกันเลย
อาๆ
สมมติซื้อตุลาฮะถูกตุลาก็ตุลาก็ถูกอีก2 ปีซ้อนเงี้ย
sound check กันหน่อยด้านล่างพร้อมไหมคะ
เฮ้ยมันก็แบบ เริ่มแปลกๆแล้ว
เออ
แสดงว่าปีที่
เออ
วันนี้จะได้พบกับใครคะ
3อาจจะต้องลองดูอีกทีหนึ่งนะพี่มอส
ลองแล้วไม่ถูก
เสียงไม่ดังเขาไม่ออก
เออแต่
<laughs>
มานะวันนี้เราจะพบกับใครคะ
ก็ถือว่าแบบเป็นให้โชค ดูเรื่อยๆ
ก็ถือโอ้ใช่ถือว่าเต็มเลยนะ
เออ เออ
พร้อมไหมคะ
ได้ครับพี่หมอขอบคุณมากครับ
โอเคครับผมขอบคุณครับ
ถ้าพร้อมแล้วเสียงกรี๊ด